ครับวันนี้มาที่แสลงหมู่ห้าแสลงครับอำเภอเมืองจันทบุรีครับ สวนป่ากิติคมนะครับตอนนี้ครบปีเดือนสองปีเดือนตุลานะครับทำมา
ตุลาตุลา
เดี๋ยวมาถากกันเลยนี่ฮะฮะผลงานสารอินทรีย์กระตุ้นการสร้างแก่นไม้กฤษณานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ
อยู่ฝั่งนี้อย่าหลุดมือนะ
เอออยู่ล็อกหัวแม่ตีนขาด
อืม
นี่ครับเจ้าของนั่งดำๆนี่นะครับ นี่ครับ เมียก็ไม่มีนะครับ เพื่อนผมครับ อนาคตครับไม่ต้องหาคนมาช่วยใช้เงิน
อืม
ลองถากไปข้างล่าง
อืมเห็นไหมครับดำปี้
ถากลงไป
นี่คือผู้กินกลับนะครับอันนี้
อ๋อถากนี่เบียร์หกขวดนะครับเนี่ย
ครับ
อ่า
ให้ธรรมดานะครับ
ไม่ได้คนอื่นไม่ได้ถากฟรีนี่นั่นแหละ
อืม
นะอย่ามาหลุดมือนะเอ๊ะทำท่าทำทางบอกทวงเบียร์หกขวดดิเอ๊ะยังไงเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มือไม้อ่อนเลย
เออ
โอ้ยเว้ยหมดแรงเว้ย
โอ้ยเอาไปทางลากนู่น
เออเฮ้ยมันลงมาลาก
ลงไปลงไปลงไป
เนี่ยฝั่งนี้มันจะลงมาลากหกสิบเซน
อืม อืม
นี่ครับดำปีเลยครับ
มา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 อืม
เออ ซอยเนี่ยคอยเนี่ยโอ้ยนี่ผลงาน เอ่อสารอินทรีย์กระตุ้นการสร้างแก่นไม้กฤษณาครับ จันทบุรีครับ นี่จันทบุรีนะครับนำเสนอโดยเอกอาหารพืชนะครับ อยู่ชั้นสองอยู่นี่นะครับ จากนี้ขึ้นมา
เอ๊ะมันลงลงจริงๆอะ
ลงจริงครับ
เพราะรูรูแรกเนี่ยขึ้นมาจากดินเนี่ยสามสิบเซน
อืม
จากรูนี้ไปอีกรูเนี่ย
ไม่ยี่สิบ
อ่า เนี่ยผมเอาเมตรเดียว
เดี๋ยวไม่เดียว
เมตรหนึ่งเนี่ย อันนี้เจาะรูมันจะมี
หัว
มันจะมีหัวอยู่สองหัวนะครับ
หนึ่งถุงจะมีสองหัวนะครับ
อันนี้อัน อ่าเนี่ย
อืม หนึ่งถุงจะมีอยู่สองหัว
แผนกแขวนครับ
อ่า เนี่ย เจาะตรงนี้รูหนึ่งครับเนี่ย แล้วก็แย่ไปนี่
ปึ๊บ
ข้างนี้ห่างกันประมาณสิบเซนนี่อีกรูหนึ่งอย่างเงี้ย
นะ ครับ อืม
แล้วข้างบนก็แบบเนี้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ลงแก่นก็ขึ้นไปนี่ ไอ้รูนี้ก็จะลงมาข้างล่าง เห็นไหมอันนี้ห่างกันเมตรหนึ่ง
อืมอืม
แต่เนี่ยรูนี้อ่าเหนือดินสามสิบเซน
ครับ
ลงไปฮะ ลงไปยันรากเนี่ยนี่
จะลงไปถึงรากใต้ดินนะครับอืม
นี่ อ่า เดี๋ยวลองอีกหน่อยก็ได้ครับ
ทาต่อขึ้นมาขอชั้นสองมาหน่อย
อืมอยากดูมันลงไปรากลึกไหม
อ๋อ วันนี้ข้างไว้ขนาดเมื่อกี้นะ
อืม
วันนี้เรา
อืม
วันนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่หก
ยี่หกยี่หก
พอพอ
กุมภาหกเจ็ดนะครับ
อันนี้เบียร์หกขวดนะครับ เพราะว่าลองถากดีๆหน่อย
อืม
นี่ให้แถมให้อีกสองครับเป็นแปด
ตอนนี้ ทำสารไว้ถ้า
แต่ตอนนี้เรากินเหล้าปานไปก่อนนะครับ
ครบเดือนตุลานี้ก็จะครบสองปีนะครับ
สองปี
อืม
ขอต่อมาหน่อย
ถ้าเดือนตุลานี้ก็จะ
ต่อนะ
ต่อจังหน่อยเออ
ครบสองปี
แค่ไหนแค่ไหน
อันนี้
แล้วแต่เจ้าของ
ไอ้ทะลังมาอยู่นี่เลยเนี่ยเออ
หนึ่งหนึ่งปีกว่านะครับหนึ่งปีกว่า
ไม่ต้องเหนื่อย
วันนี้เราได้ทำการทดลอง
แค่นี้ก็รู้แล้ว
สุ่ม
เห็นบ่
ถาก
นี่ละ
นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องครับ
ดูนะครับว่าลงแก่นหรือเปล่าอ่า
พี่
รูอยู่
เห็นไหม
น้องครับ
นี่นะครับ
ดูเลยครับ
เห็นไหมครับ
ขึ้นมาแล้วเห็นไหม
รูอยู่นี่รูอยู่นี่
เออเทียบจะขึ้นมาอีก
นี่นี่
อืม
หกสิบเส้น
นี่ไปนี่
ปึ๊บ อืม
อันนี้รูนี่เห็นไหม
อืม
เนี่ยขึ้นมาแล้วเห็นไหม
อ่าทักทายโทรมาคุยกันก่อนนะครับ เออปรึกษากันก่อนไม่ต้องด่วนรีบซื้อ สารอินทรีย์กระตุ้นการสร้างแก่นไม้กฤษณานะครับ อุ้ย
ถ้าต้นใหญ่นะครับ สามารถทำได้สี่ชั้นห้าชั้นนะครับ
นี่มันมานี่นะนี่
เออเห็นไหมขึ้นมาเห็นไหมอันนี้
นี่
อันนี้ช่องนี้ไง
เออนี่นี่
ขึ้นมานี่เห็นไหม มันเริ่มประสานกัน
ครับ
นี่
มันเริ่มประสานกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสองอันนี้จะมาติดนี่เออ
นะครับ
อืม
นี่ถักลึกไม่ได้ครับแต่ถักลึกเดี๋ยวสองปีถักนี่เต็มที่เลย
อืมอืมอืม
ครับอันนี้สวนนี้ใช้ไปห้าร้อยถุงนะครับห้าร้อยถุงนี้ครับ มีต้นไม้กฤษณาของคุณกิติคมนะครับ ไม่มีเมียครับ หนุ่มโสดครับ
โอ้โหประกาศจังเลย
น่ อากาศจังเลย ผมอยากให้เพื่อนผมมีเมียครับนะครับ
ครับ ไม้หอมเยอะมาก
โอ้โหเห็นไหมครับ
ต้นไงมาดูต้นใหญ่ๆเลยไหม
เอ่อยังยังมีอีกนะอ้าวยังมีอีกไปถักให้ดูต้นนี้อีกเนี่ยดูดิมีแก้วมังกรด้วยวะเห็นไหมถ้าจะหาเมียก็ต้องเอาตัวใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้เขาไม่อ้าวเอาชึบพอ
โอเค โอเคอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดกดปิดก่อน
อืมโอเคครับ
ของจริง
โอเค ไปปิด stop เลย
stop ตรงไหนวะ stop
ก็หยุดนั่นแหละ
กดกดอยู่ตรงไหน?